ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับช่องผมนะรับสปอนเซอร์นะครับผมก็ ใครที่อยากจ้างนะครับผมก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า Ninjaice นะครับ ก็จะเจอเพจผมนะ โปรไฟล์แบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผม จะตอบภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมไปรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับช่อง Ninjaice นะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits นะครับผม อ่ะ สคริปต์นี้เป็นของ Ripper Free Script นะครับผม ก็เป็นสคริปต์ที่เอาไว้สำหรับฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม อ่า ในลากเข้าหัวนี้คือผมก็ไม่แนะนำให้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ มันเดือดร้อนคนอื่นเนาะ แล้วก็ไอสคริปต์ตัวนี้เอาไว้สำหรับคนที่จะฟาร์มรหัสขายหรือทำไก่ตันนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ option ของสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็คือ fast attack นะครับผม อ่ะ แล้วก็ remove effect ด้วยนะครับ เวลาเราต่อยหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่มี effect นะครับ เห็นไหม อ่า ถ้าเราเราไม่เอาออกใช่ไหมมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ แต่พอเราเปิดเอาออก เห็นไหม มันจะช่วยลด อ่า ในเรื่อง เอฟ พี เอส นะครับผม จะได้ไม่ lag นะ เวลาเราเปิดฟาร์มหลายๆจออะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไป Auto Set Spawn นะครับผม ก็ เป็น อ่า เวลาเราย้ายเกาะอะไรเงี้ย มันจะ set spawn ให้อัตโนมัตินะครับผม Remove Attack Animation อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ Redeem All Code นะครับผม อันนี้จะเป็นใส่โค้ดทั้งหมดนะครับ อ่า เห็นไหม ใส่โค้ดให้หมดเลย สี่ชั่วโมงนะครับ ใครมา ใส่โค้ดให้หมดเลย สี่ชั่วโมง อ่า ก็เซตโค้ดมา แล้วก็อันนี้เป็น Auto Farm นะครับผม Auto Farm Level นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเลือก อ่า อาวุธที่จะใช้ก่อนนะครับ แป๊บนึง อ่า ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ในมือถือได้ด้วยนะครับผม โทรศัพท์ก็สามารถใช้ได้นะครับผม อ่า Select Weapon Combat อ่า ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม สคริปต์ตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งนะครับ อุ้ย ลดเสียงก่อน มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือเวลามันต่อยมอนใช่ไหม มันจะรวบมอนมาต่อยพร้อมกันทีเดียวแบบหลายๆตัวเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม มอนมาแบบ quest เสร็จเลยอะ คือมันจะแบบ เราทำ quest ตัวไหนอยู่ มันจะรวบมอนตัวนั้นมาหมดเลยนะครับ ทั้ง map นะครับผม อ่ะ เราดูลิง ปึ๊บ ต่อยลิง ปึ๊บ เห็นไหม เอ้า คนอื่นฟาร์มอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร เราดู มันจะต้องเป็นตัวที่อยู่ในระยะประมาณ วง วงของมันนะครับผม ถ้าอยู่ไกลจากวงมัน มันจะไม่รวบมานะ อ่ะ แล้วก็ สำหรับใครนะครับ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง ที่จะปล่อย เอ เอฟ เค Farm นะครับ ไม่ต้องเปิด Auto Farm Bot ไว้นะ เปิดแค่ Auto Farm Level ไว้อย่างเดียวพอนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ จุดตรงนี้นะ มันจะเป็นจุดบั๊กนะ ไหม เราต้องกดปิดแล้วเปิดใหม่นะครับผม เห็นไหม มันจะต่อยได้นะ จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ที่มันบั๊กนะ ตรงใกล้ๆท่าเรือ อ่า เกาะลิงนะครับผม อ่า ปึ๊บ ถ้าตัวนี้เขาแบบว่า อัปเดตหรืออะไรอย่างนี้จะดีมากนะ ต้องรอขออัปเดตหน่อย เพราะว่าตอนนี้ตัวโปรเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ อ่ะ เห็นไหม รวบมอน ปึ้ม นะ จริงๆมันต้องได้ตัวเดียวแต่ขึ้นไปสี่ตัวนะครับผม ที่มันยืนค้างอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า มันรอมอนเกิดนะครับ เห็นไหม ตอนนี้กอริลล่ารอบแมปไม่เหลือเลยสักตัว พอเกิดปุ๊บมันก็จะว้าไปนะ อาจจะผมอาจจะพูดแบบไม่ชัดหน่อยนะครับ พอดีกินขนม <laughs> อ่า auto farm เสร็จก็กลับมารับ quest เลย ปึ๊บ มันก็จะทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะ auto set spawn ให้ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อ่า มี auto ทำ superhuman auto fully superhuman ก็คือ superhuman วี สอง นะครับ Death Step Shark Man เลตโต หมัดมังกร Dragon Talon อ่า auto ทำ saber auto เอาแว่นตาฟามิงโก้ แล้วก็ผ้าคลุมฟามิงโก้ auto ตี factory แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ quest ทำเผ่านะครับผม อ่า quest ทำเผ่านะครับ แล้วก็ อีโว เผ่า วี สอง ครับ จะทำให้ทุกอย่างเลย แล้วก็ auto เรนโกคุ auto buy Legendary Sword ในโลกสองหมดเลยนะครับ ทุกอันนี้ แล้วก็ auto ลงดันนะครับผม อันนี้แหละ auto twin chat เหรอ คือไง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ auto twin to อ่าฟุตนะครับ บอกจุดขนเกิดนะครับผม auto cake pirate ก็อันนี้จะเป็น เอ่อ auto ตีแบบว่า มันของโลกสามหมดเลยเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวทุกคนได้สคริปต์ไปแล้วก็ไปศึกษาเอาแล้วกันเนาะ Auto ยามะ อันนี้ก็ทำอ่าดาบยามะ แล้วก็จะต้องล่า ไอ้ Elite Hunter นะครับ ประมาณ สามสิบ ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะทำให้อัตโนมัติแบบ ตัวนั้นเกิดปุ๊บ มันก็จะวาร์ปไปเลย อ่า แล้วก็ stat นะครับผม อ่า นี่เป็น auto up stat นะครับผม อัพหมัดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เห็นไหม อัพหมัดให้เลย อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้ว อ่า Devil Fruit นะครับผม อันนี้จะเป็น auto buy ผลที่เราเลือกไว้นะครับ auto bring fruit นะครับผม มันจะ bring fruit มาหาเรา อันนี้ auto stock stock fruit นะครับผม ก็คือแบบดูดผลมาปุ๊บเข้ากล่องเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น Inventory Fruit Shop อ่า Fruit Shop เหมือนสคริปต์ทั่วไปปกตินะ แต่สคริปต์นี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันรวบมอนให้เรานะครับผม อ่ะ ไม่ต้องไล่วาร์ปไปตีทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ Infinite Gappo นะครับผม แล้วก็ Infinite Ability No Dash Cooldown คือ dash ได้รัวๆ Infinite Energy อ่า บิน เออ เอฟ พี เอส Boost นี้ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ถ้าไม่แหลก ไม่ได้เปิดหลายจอนะครับ Remove Fog อ่า เอา เอาแบบหมอกออกเห็นไหม อันนี้ก่อนเอาออกนะครับ จะไม่ค่อยเห็นอะไร ปึ๊บ อ่า เห็นเกาะชัดเจน Buy item ก็ซื้อแก๊ปโป อ่า แก๊ปโป แก๊ปโปนี่ไฮคีไฮคีเหรอ ใช่ปะแก๊ปโปนี่ไฮคีเนาะทุกคน แล้วก็บูโซไฮคีอะไรพวกนี้ซื้อได้หมด เอ่อ เมลิก อ่ะ ซื้อหมัดซื้อท่าซื้อหมัดซื้อท่าเตะอะไรเงี้ย ซื้อดาบ อ่ะ ซื้อชุดหมวก อะไรอย่างงี้นะครับผม ซื้อปืน Fragment Shop อ่า อ่ะ อี เอส พี Real Foot นะครับผม ก็คือจะบอกจุดผลแบบในแบบ real time นะครับผม อันนี้บอกจุด เอ่อ ดอกไม้นะครับ บอกจุด หรือว่า fruit real fruit นี้ไม่รู้ว่า devil fruit นี่แหละบอกจุดผล อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เอ พี Player บอกจุดคนนะครับผมว่าระยะเท่าไหร่ห่างกันยังไง อ่า ก็มือถือใช้ได้นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะ แล้วก็ Medic Teleport นะครับผม อันนี้สามารถไปโลกสองโลกสามได้ teleport ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องไปจุดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เป็น Q Aura นะครับผม ลงดัน อ่า Buy Chip นะครับผม เลือกเลยว่าเราจะลงดันอะไร แล้วก็ auto buy chip ไป แล้วก็ auto start dungeon auto next island อ่ะ ไปให้อัตโนมัติ แล้วก็ Q Aura auto awake อ่า อันนี้รอ อ่า auto ซื้อชิปรอ auto start รอ อ่า auto รอ rate อ่า เราก็เลือกเลยอาวุธเอาอะไรใช้นะครับ เอาอะไรลง อ่า แค่นี้แหละง่ายๆเลย เขามาทำอะไรอ่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อืม ก็ มันก็เหมือน ตัว เขาเรียกว่าไง สคริปต์ ทั่วๆไปนะครับ ใช้ฟาร์มปกติ แต่ว่าสคริปต์นี้จะเอาไว้แบบฟาร์มโดยเฉพาะ แล้วก็สามารถใช้ในมือถือด้วย แบบ คนที่เล่นในโทรศัพท์แล้วอยากแบบว่า ฟาร์มเร็วๆ อยากทำรหัสขายนะครับ อยากได้ตังค์ แบบ ไก่ตันอะไรเงี้ย อืม ก็ ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม อ่า ฟาร์มเร็วนะครับ แป๊บเดียวหกห้าละ อันนี้คือมีคูณสองนะครับผม อ่ะ ถ้าใครชอบนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะแบบอะไรเดี๋ยวผมหามาให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอ สี่สิบ ไลค์พอนะครับผม ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย